เริ่มต้นวันใหม่ของเด็กคณะดิจิทัลมีเดียที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม ที่นี่มีครบ สี่ สายครีเอทีฟ ทั้งสาขา Digital Graphic Design สาขา Interactive และ Games สาขาคอมพิวเตอร์แอนิเมชันและ Visual Effects สาขา Digital Arts เด็กสายแอนิเมชันได้เรียนการวางเฟรมจากหนังหรือการ์ตูนที่ชอบ เรียนพื้นฐานการวาดภาพ แถมได้เรียนรู้การถ่ายภาพที่จัดแสงสีจริง เด็กสายกราฟิก ได้เรียนการออกแบบการโฆษณา เช่น ออกแบบสินค้า ออกแบบโปสเตอร์ การออกแบบเว็บไซต์ จนไปถึงการเรียนถ่ายภาพที่ได้การจัดมุมกล้อง การจัดแสงและสี เด็กสาย Arts ได้เรียนการออกแบบคาแรคเตอร์ ออกแบบฉาก แล้วยังมีงาน art market ให้นักศึกษาได้ไปออกบูธขายของเองด้วย เด็กสายเกมได้เรียนรู้การออกแบบสื่อโต้ตอบ ออกแบบเกม test เกม เรียนรู้การจัดงานอีเวนต์ e-sports ที่มีพี่ปี สาม และปี สี่ เป็นผู้จัดการโปรเจกต์ และเรียนกระบวนการทำถ่ายทอดสดเกม ที่นี่เราไม่แข่งกัน แต่แชร์ไอเดียกัน แล้วก็ช่วยกันสร้างของเจ๋งๆ บางวันเรียน บางวันเล่น แต่ทุกวันได้เรียนรู้และสร้างอะไรใหม่ๆ คณะดิจิทัลมีเดีย มหาวิทยาลัยศรีปทุม ที่ให้ครบทั้ง สี่ สายครีเอทีฟ สมัครเลย
Presented by AdmissionPremium.